อีกคันนึง เห็นไหม มันสวยซะด้วย
ได้อีกเหรอ
ไม่แน่ใจนะแต่ต้องลองดูก่อน ไม่ได้ไม่ได้
แค่คันเดียว อ๋อนั่นติด
ติดวะ เดี๋ยวก่อน นี่ จะลงกระชังแล้ว ไต่ไม่ยกเลยอ่ะ ไต่ไม่
อย่าเอ็ดไปสิ
ไต่ไม่ทำงานเลยอ่ะ
อย่าเอ็ดอย่าเอ็ดไปดิ โอ้ โอ้โหดูดิได้ก็ไม่บอก
บอกแล้ว
<laughs> มาบอกไอ้ตอนจะถึงน้ำถึงหน้าน้ำแล้วเนี่ย
เออไม่เชื่อ โอ้
นี่ถามจริงจะมายกอยู่คนเดียวใช่ไหม โอ้ ตายแล้วไม่ไม่ยอมให้เรายกมั่งเลยตัวสวยซะด้วย
ตัวสวยซะด้วย ตัวสวยซะด้วย ให้หนีบ
เนี่ยเดี๋ยวปลดเดี๋ยวปลดก่อน
หนีบหน่อย อย่างมันจะงอ
งานการไม่ทำนั่งเล่นแต่ติ๊กต็อก ได้อยู่คนเดียวน่าน้อยใจจริง
ได้กระเบน ตัวนี้ประมาณกี่โลครับไต่
สองโลกว่าเกือบเกือบสามโลอะ
กระเบนธงกินได้นะ
เป็นธงกินได้นี่ผิดกฎหมาย ถ้ากระเบนราหูจะเป็นกระเบนอนุรักษ์ ถ้าใคร ออกล่ากระเบนราหู ก็ถือว่าผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายของกรมประมง แต่นี่มันเป็นกระเบนธงสังเกตที่หางกระเบนธง หางมันจะมีพู่พู่ออกมา เป็นครีบอ่ะ ทีนี้เราจะปลดยังไงเนี่ย
อืมโอเคครับ
ผิดคิวซะแล้ววันนี้ จะถ่ายตอนได้มันคงไม่ทันแล้วแหละ เลยได้ตอนแค่มันขึ้นมา ชูกล้ามแค่นี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ถ่ายใหม่ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว คันโกงคันโกง
ตัวตัวใหญ่ซะด้วย
อืมไม่รู้ว่ากุ้งหรือปลาเหมือนปลาเลย
กุ้งกุ้ง กุ้ง
กุ้งแน่นะ
กุ้ง โอ้โห
นั่นไง <laughs> นั่นไงเฮ้ยมันดิ้นคันเหมือนปลา นั่นไงว่าแล้ว ปลาสิงโตตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ซะด้วย
โอ้โหมิดเลย
เมื่อกี้มันเอาเอาลูกมันขึ้นมา
<laughs>
นี่อันนี้แม่เลย
เออ
ดูดิ อ้อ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 เลย
ทำไงอ่ะ วางก่อน
เอามือล้วงเข้าไปจับ
อ๋อแค่ตรงนี้เองปลดได้ เดี๋ยวดูมันงับนะเนี่ย
ปับ
มับนั่นไง เนี่ยหนึ่งเคยเอานิ้วแย่ <laughs> นิ้วแตกเลยอะ เลือดเลย
ไม่เชื่อไหนลองสิ
เอ้ยไม่อะจ้ะ ดูดิโอ้โหขนาดเหล็กมันงับถึงกบเลยอะ อดที่ไหนได้มาเนี่ยบอกอดเดี๋ยวจะตบ
แล้วตัวมันใหญ่น่าเลี้ยงอย่างเนี้ย
หน้าคว่ำเลย
เหมือนไอ้บู่เลย
อืม
เนื้อมันคงอร่อย
เนื้อกับปลาดุกทะเลดีๆนี่แหละ
ต้มแล้วจะยุ่ยเลย
ไม่ยุ่ย อืมหมดแล้ว เรียบร้อยอืมเอาเบ็ดไป อืมตัวเริ่มเลย อดที่ไหนเองก็ร้องส่ง
นี่ขนาด นี่ขนาดไม่ใช่กุ้งนะยังคมขนาดนี้
อือดูดิ เบอร์เริ่มเบอร์เทิมนี่ยังเล็กไป เนี่ยเวลาถ้าจะกินนะ ช่วงข้างบนไปเนี่ยมันจะเป็นหนามเนี่ยทิ่มปวด อันเนี้ยมันจะเป็นหนามเวลามันนั่นขึ้นมามันก็จะพองเหมือนหนามเนี่ย เหมือนปลาหมออ่ะเงือกปลาหมออ่ะเนี่ยพวกเนี้ยอันนี้กีนี่ก็จะเป็นหนาม เขาจะตัดตัดระหว่างขี้หูเนี่ย หัวทิ้งแล้วก็ตัดแค่ตรงเนี้ยเนี่ยแล้วกินเนื้อช่วงนี้ รู้ทุกเรื่องรู้ไปหมด อ้าวคนกินเขาบอกมา เราก็พูดไปตามนั้น จะปล่อยไงอ่ะ ไปสิจ๊ะไปสิจ๊ะ ปึ๊บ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  ตุ้ง น้ำกระจาย อืมอืมอืมเอามั่งแล้วเอามั่งแล้ว เอามั่งแล้ว นี่ ใหญ่เหลือเกิน ติดหนวด สว่าง ดูที่มันเป็นอะไร นี่ ของขวัญของขวัญ โอ้พอตกเย็นมาเรือวิ่งกัน อย่างนี้
วานแม่งวิ่งกันตีสอง หลับไปแล้ว
เรือยังวิ่งอยู่
วิ่งเข้ามาข้างเราเลย
อ๋อ มันไม่ใช่ว่าได้ง่ายๆนะ กุ้งยังไม่มา สงสัยต้องไปหาปลาขายก่อนละมั้ง หาปลามาทำปลาเค็มขายก่อนดีกว่า
ขับไปไกลไหม
พอดีวันนี้มีอาจารย์มาจากลพบุรี แต่ก่อนนี้เป็นลูกศิษย์ เดี๋ยวนี้เป็นอาจารย์ไปแล้ว ได้ได้ไปหลายตัวแล้วลุงเหน่งยังไม่ได้เลย กันชักมันใจอาจารย์เลย <laughs> ลุงเหน่งได้กุ้งเล็กๆอาจารย์ได้กระเบนงี้ อืม แต่ก่อนเป็นอาจารย์เขาตอนนี้ต้อง drop ลงมาเหลือกลายเป็นลูกศิษย์มั่งละมั้ง ว่ากันไปเฮฮาปาร์ตี้ขำๆ กินถั่วดีกว่า
เออ
เรือมันวิ่งเยอะขึ้นมันนั่นไง
น่าจะเป็นลูกค้าเลย
ลูกค้า มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ถ่ายแบบนี้ อืม เนี่ยมาอีกแล้ว ไม่น้อยหน้ากัน ลงกระชัง คลื่นมันซัด เรือแกว่ง เรือมันก็จะเอียงไปเอียงมาอยู่เนี้ย ต้องอดทน อดกลั้น โอ้ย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 
เด็กต้องอดทนนะ มี
เดี๋ยวยกยกกุ้งก่อน
ขอบคุณครับมันไหมเนี่ย หรือว่าไงหรือครับเฉยๆ
ก็ พิมพ์ไปเฉยว่าครับ ฝนมาแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินใช้ บายบายไปก่อนหนีฝนแล้ว โชคดีนะครับสวัสดีครับ